สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องมอมวอลเล่คลิปนี้แอดมินก็มีโมเมนต์เรื่องราวดีๆ ที่เห็นแล้วดีต่อใจน่ารักกันมากๆเลยครับสำหรับบรรยากาศหลังจากจบเกมที่ทีมของบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีกับการเล่นลีกญี่ปุ่นครั้งที่สองของเธอกับทีมฮิเมจินั่นเองครับนี่แหละครับความน่ารักของเพื่อนๆร่วมทีมฮิเมจิหลังจากจบเกมเพื่อนๆก็มีการเข้ามาจับแก้มบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีดาวตบคนเก่งของทีมชาติไทยของเราด้วยน่ารักมากเลยครับ เพื่อนก็น่าจะหมั่นเขี้ยวหน่อยๆนะจับแก้มบุ๋มบิ๋มแบบน่ารักน่ารักเลย นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆครับ ความอบอุ่นของทีมฮิเมจิ สาวไทยของเราอย่างบุ๋มบิ๋มเธอก็เป็นคนที่มีความ friendly สดใสตลอดเวลาอยู่แล้วครับสำหรับบุ๋มบิ๋มอย่างที่เราได้เห็น ซึ่งบุ๋มบิ๋มก็ไม่มีอะไรน่าห่วงครับสำหรับการเล่นให้กับทีมฮิเมจิ ยังคงทำแต้มให้กับทีมได้รัวๆ ทีมซื้อตัวไปไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนครับ เก่งมากๆเลยครับสาวไทย ก็ขอเป็นกำลังใจให้บุ๋มบิ๋มแล้วก็สาวไทยของเราทุกคนกับการโลดเล่นในลีกต่างประเทศกันต่อนะครับ ตอนนี้แต่ละคนก็กำลังโชว์ฟอร์มเก่งกันเลย สู้ๆนะครับสาวไทยก็เป็นกำลังใจให้สาวไทยของเราในการลงสนามในลีกต่างประเทศในทุกๆนัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลีกไหนก็ตาม